โอเคเอาละนะครับรอบนี้นะครับมาพี่ผู้แข่งสามท่านนะครับจะต้องเข้ารอบไปหนึ่งท่าน
ครับ
ในของปริศนาชิ้นแรกเดี๋ยวให้คุณติ๊กไปแต่งตัวสักแป๊บหนึ่งนะครับระหว่างที่คุณติ๊กไปแต่งตัวนะครับพวกเราสามคนอยู่ตรงนี้ปิดตาเอาละครับเมื่อทุกคนปิดตาพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราพบกับของปริศนาชิ้นแรกนะครับจากเส้นหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราโคคาครับมา
ไปแต่งตัวก่อน ครับ วันนี้เรามาดูการตรวจของ การเดินทางในการที่ขึ้นเครื่องบินเราจะตรวจตาอย่างไงไปชมกันเลยครับสมมติที่ต่างนี่ที่ตรวจความปลอดภัยก่อนที่จะขึ้นเครื่อง วันนี้นะครับ
ไปทำสงครามไหนมาเนี่ย
แล้วทำไมมันร้อนยังไงถอดผ้าถอดผ่อนอ่ะ
อ๋อจะกลับบ้านเหรอ
ครับ
พ้นเหรอ ฮะ
สวัสดีครับ แม่วันนี้คุณแต่งตัวเรียบร้อยดีมากครับ อืมดีมากครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยดีมากครับ
เครื่องเสียเปล่า
ไม่ไม่ไม่เสียครับเพราะแต่งตัวเรียบร้อย
เชิญครับ
นี่คุณมานี่เลย
ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มี
นี่นี่ไงล่ะคุณบอกว่าไม่มีได้ไง
อันนี้
นี่คุณ
ครับ
เอาไปเลย
เชิญเชิญเชิญ
ไปไว้ที่นี่เอามานี่เขาห้ามนำเข้ามาเข้าใจไหม
ผมจะกลับประเทศผมครับ
ไม่ได้คุณไป
อย่างนี้ไม่เป็นไรครับอันนี้ของเล่น
ผ่าน
อันนี้มันของของปลอมเนาะ
สนุกสนาน ไว้ป้องกันตัวคุณเอาของอย่างนี้มาได้ยังไงครับเนี่ย
เชิญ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 
เอาอย่างนี้ขึ้นเครื่องได้ยังไง
เลยฮะ
อ่า
โอ้ นี่เลย
ฝาก นี่เลย
โอ้โหอันนี้คือของปริศนาชิ้นแรกจากเส้นหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราโคคา
นี่ นี่คุณกิ๊ก
นั่น ก็ให้ทั้งสองท่านปิดตาก่อนอ่าปิดตา ปิดตาให้พร้อมนะครับ ของปริศนาจากเส้นหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราโคคามา อะไรเป็นอะไร
เป็นบ้า
เป็นบ้าเหรออะไรเป็นอะไรเนี่ยคุณเป็นอะไรเนี่ย
เป็นเป็น นี่มีเขาอย่างเงี้ย
อะไร
ควาย
โอ้
นี่
ปีศาจควายเหรอ
ปีศาจควาย
ปีศาจควายเป็นปีศาจควายตาย
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพระสังจำจังจะเดินมาทางนี้
ฮะ พระถังซัมจั๋ง
จะเดินมาทางนี้
ไซอิ๋วเนี่ยนะ
ไม่ใช่
เหรอ
จะเดินมาทางนี้
แล้วยังไงดี
เดี๋ยวเราเนี่ยจะดักปล้นเอาของสำคัญของชิ้นนี้นะ
ฮะ เหรอ เดี๋ยวเอาของมาด้วยเหรอ
ของชิ้นนี้นะสำคัญมากถ้าใครได้ไปจะอายุเป็นหมื่นหมื่นปี
ฮะ โอ้เหรอ
เอางี้อย่าเพิ่ง
เอาไงเอาไงดีว้ายตกใจกลัว
เอางี้
กัน
เดี๋ยวเราจะไปแอบแอบเดี๋ยวถ้ามาเนี่ยท่านดักหน้าไว้ก่อน
ฮะ โอเคได้ให้เราดักหน้าไว้
โอเคเดี๋ยว อ่าดักหน้าไว้
แล้วตีเลยไหม
ไม่ต้องตี
ไม่ต้องตี
ดักอย่างเดียว
โอเค
ท่านมีอะไรดักยัง
เดี๋ยวหาสวิงแล้วกันเอาสวิงดัก
โอ้โหไม่ต้องเดี๋ยวเราไปหลบก่อนเราไปหลบเดี๋ยวรอหลบหลบ
หลบหลบให้มิดเลยนะ เออหลบหลบเอออยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหนื่อยไหมเหนื่อยมากไหมล่ะ
ถามใคร
เล่นเป็นตัวอะไรอ่ะเราอ่ะ
ลิง
เล่นเป็นลิงปกติแกต้องมาแบกอันนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ย
โธ่ โธ่เอ้ย
ลืมมาสิเอาวาง
อ่ะ
แม่
วางวาง
วางลงเออ
เออ เป็นอะไรนะเนี่ย
ลิง
อาจารย์โอ้โหอาจารย์เป็นพระสังสำจังใช่ไหมครับ
เกือบเคย
เอาแล้วมองเป็นไอ้นักมวยหรือไงล่ะเนี่ย
นึกว่า ไม่ผมนึกว่าอาจารย์เห็นมาเหลืองแดงอย่างนี้นึกว่าจะโฆษณาเอ็มร้อย
โอ้โหตือป้วยไก่ไปไหนถ้าเราไม่เจอตือป้วยไก่เราจะไม่กลับ
อาจารย์ก็มันไม่มีอาจารย์
ก็เราก็ไม่มีได้ไงล่ะตือป้วยไก่เราจะเจอตือป้วยไก่ฮะตือป้วยไก่อะ
อาจารย์
จะหาเตือไว้ไก่ทำไม
อาจารย์ถ้าทางจะเจอล่ะ
เตือไว้
นะ
อะไร
อยากมีรายได้ไหม
ตือป้วยไก่ไปไหนอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไงอ่ะ
อยากอยากมีรายได้เพิ่มไหม
ก็ก็ดีเหมือนกันทำไม
รับรอง อ่านี่น้าใส่นี่พอ
อันไหน
ลองใส่ดู
ไหน
ช่วยช่วยหน่อยอ่ะ
ลองใส่ลองใส่ดู
โอ้โห
ถือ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 แล้วคอยฟังเสียงว่าใช่หรือเปล่า ใช่ไหมอาจารย์
เออใช่แล้ว
ใช่แล้ว เราคือนกหงส์หยก
เว้ย หมู
หมูเหรอ
หมูสิ
เปรียบ
ตายแล้วมาให้เราเป็นหมูตายหน้าเลยอย่างกับวิลลี่แมคอินทอชให้เราเล่นเป็นหมูได้ยังไง เอ้า
แกเป็นใครแกเป็นใคร
เราเรานกหงส์หยกเลยนะ
โอ้โห อาจารย์
จะให้เขาเหรอ
ของ
เอาของมาให้เราเถอะ
อาจารย์
ของอยู่ที่นี่
อะไร
ไหนอาจารย์นี่เหรอ
เจ้าจงเอาไป มันเป็นของสำคัญมาก
อ๋อนี่เหรออาจารย์ที่ขนมาตั้งนาน
นี่แหละมัน
อาจารย์โอ้โห
และของปริศนาวันนี้คือไอ้นี่
โอ้ เอาละครับและนี่ก็คือของปริศนาจากเส้นหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราโคคาเกินนี้เอง
นี่ อะไรครับคุณกิ๊กเบิร์ดดู
จวบ
อ่าฮะ
นี่หมายความว่าเขาต้องถ่ายคำนี้เลยใช่ไหม่
ใช
โอเค